ตามการวิเคราะห์เจาะลึกในแนวโน้มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนครับภายใต้โครงการรายงานการวิเคราะห์อุตสาหกรรมแยกตามรายธุรกิจซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์กับหน่วยงานพันธมิตรนะครับเพื่อส่งเสริมให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลความเข้าใจเป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับวันนี้คุยกันเรื่องของธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนคุยกับทางนักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB หรือ SCB EIC นะครับคุณปุณยภพตันติปิฎกครับสวัสดีครับคุณปุณยภพครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเอาแนวโน้มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนกันหน่อยครับภาพรวมทิศทางการเติบโตปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับแนวโน้มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ยังมีทิศทางที่ดีนะครับ โดยรายได้ธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยในปี 2025 คาดว่าจะเติบโตราว 5% นะครับ แล้วก็มีมูลค่าอยู่ที่ราว 3.4 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นรายได้จาก 2 ส่วนนะครับ ก็คือรายได้จากกลุ่มผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งคาดว่าจะขยายตัวสูงขึ้น หลังจากในปีที่แล้วนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์จากคูเวตนะครับ อีกทั้งไทยเนี่ยยังคงเป็น destination ด้าน medical tourism ยอดนิยมระดับโลกนะครับ รวมถึงปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วไปเนี่ยที่จะมาเที่ยวไทยเนี่ยก็ยังขยายตัวได้ดีในปี 2025 นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ รายได้จากกลุ่มนี้เนี่ยจะถูกกดดันจากภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ที่ขยายตัวลดลงนะครับ แล้วก็ตัวปัญหาความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะในบริเวณตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญนะครับ ส่วนรายได้จากกลุ่มผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวเล็กน้อยนะครับ จากแรงกดดันของภาวะเศรษฐกิจไทยนะครับ แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนที่ลดลง แต่ก็ได้รับปัจจัยบวกนะครับ จากแนวโน้มการจ่ายเงินของประกันสังคมสำหรับกลุ่มโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ หลังจากในปีก่อนเนี่ยมีการขอปรับลดไป ก็มีเรื่องของการทำประกันสุขภาพเอกชนนะครับ ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แม้อาจจะถูกกดดันด้านจาก co-payment นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวแนวโน้มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขายังได้รับ แรงสนับสนุนนะครับ จาก 5 เมกะเทรนด์หลักนะครับ ในด้านสุขภาพ
ค่ะ
ทั้งในระยะสั้นถึงระยะยาวนะครับ โดยเมกะเทรนด์แรกเนี่ยคือเรื่องของการที่ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วครับ ในปี 2024 เนี่ย แล้วก็ คาดว่าในอีก 8 ปีข้างหน้านะครับ หรือปี 2033 เนี่ย จะเป็นปีที่ไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะครับ ถัดมาคือเรื่องของการเติบโตของชนชั้นกลางนะครับ แล้วก็กำลังซื้อที่สูงขึ้น ส่วนเมกะเทรนด์ที่3เนี่ยคือเรื่องของแนวโน้มการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค NCD ที่เพิ่มขึ้นนะครับ 4 คือเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ที่มีแนวโน้มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับ หลังจากวิกฤตโควิด -19 นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือเรื่องของการขยายตัวของธุรกิจ medical tourism นะครับ
นะฮะ
ค่ะ เป็นปัจจัยที่ไล่เรียงให้เราเห็นภาพกันนะคะ ทีนี้เรามองว่าแล้วในการเป็นผู้ประกอบการโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาต้องปรับตัวยังไงเพื่อจะรับความเสี่ยงเหล่านี้ รวมถึงควรจะนำเทคโนโลยีนำความก้าวหน้าด้านไหนมาใช้ยังไงได้บ้างคะ
ครับสำหรับเทรนด์ที่น่าสนใจของตัวธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็ประกอบด้วย3เทรนด์นะครับเทรนด์แรกคือเรื่องของเทรนด์ของ Health and Wellness นะครับจากที่ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเทรนด์ที่2คือเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีด้านการแพทย์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า
ครับ
Health Tech นะครับตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาแล้วก็ยกระดับการดูแลผู้ป่วยนะครับและสุดท้ายคือเทรนด์ ESG นะครับซึ่งธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องปรับตัวเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอีกทั้งเนี่ยควรเตรียมพร้อมนะครับรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับที่จะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนด้วยครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของความท้าทายของธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมองว่าจะมีในปี 2025 เนี่ยมี 3 ประเด็นหลักนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่คาดหวังคุณภาพในการรักษาและก็การบริการเนี่ยที่คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ถัดมาคือเรื่องของการแข่งขันในธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นนะครับ จากผลประกอบการที่ค่อนข้างดีครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้หลายเครือโรงพยาบาลนะครับหลายเชนต่างๆเนี่ยวางแผนหรือก็เตรียมเปิดโรงพยาบาลแห่งใหม่มากขึ้นนะครับทั้งในตัวกรุงเทพเองแล้วก็ตัวต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อีกทั้งหลายโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังมีแผนการพัฒนาธุรกิจที่ในทิศทางที่ใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศูนย์การแพทย์เฉพาะทางนะครับการดึงดูดผู้ป่วยชาวต่างชาติการลงทุนเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็การลงทุนด้าน Health and Wellness และสำหรับความท้าทายสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการลงทุนด้าน
ค่ะ
Health Tech นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับแต่ด้วยงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดนะครับประกอบกับตัว Health Tech เองเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องอาศัยบุคลากรที่ทักษะสูงนะครับจึงทำให้การลงทุนเนี่ยควรจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและก็ระมัดระวังครับ
ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับโรงพยาบาลเอกชนเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณปุญญภพครับขอบพระคุณครับ
อืม ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณปุญญภพจากทาง
สวัสดีค่ะ
SCB EIC ครับ